วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร มีการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง ครั้งที่ 1/2568 คณะอนุกรรมการชุดนี้มีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานอนุกรรมการ มีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเป็นรองประธานอนุกรรมการ มีนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เป็นอนุกรรมการและเลขานุการที่ประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเขตพื้นที่ภาคกลางจำนวน 16 โครงการ แบ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้ว 11 โครงการ โครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อม สามารถขับเคลื่อนได้ 1 โครงการ และโครงการที่ต้องประสานติดตามเร่งรัด 4 โครงการ โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินโครงการขยายผลองค์ความรู้และคุณภาพชีวิตของราษฎร พื้นที่ภาคกลางจำนวน 5 โครงการ ซึ่งสำนักงานกปร.ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาแผนงาน กิจกรรม และกำหนดเป้าหมายให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ครอบคลุมมิติต่างๆ เช่นเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม รวมถึงให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับภูมิสังคมของท้องถิ่น สำหรับผลการดำเนินงานติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง ตามข้อเสนอแนะขององคมนตรีและคณะที่ปรึกษาอนุกรรมการ ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2567 มีการติดตามและขับเคลื่อนโครงการไป 62 ครั้ง ทำให้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง และมีการต่อยอดขยายผลการพัฒนาไปสู่ประชาชนได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น